ส่วนที่ 2 การประเมินเกณฑ์ชี้วัดการบริหารจัดการที่ดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จากแนวคิดและวิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลภูหอปีที่ผ่านมา จะเห็นได้ชัดเจนว่าการนำประชาชนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาท้องถิ่นทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลภูหอ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ระบบการทำงานให้หลุดออกจากกรอบระบบราชการแบบเก่าทำให้เกิดโครงการใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น และมีจำนวนไม่น้อยที่ได้รับการยอมรับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดเลย ยกให้เป็นต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ การพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลภูหอ ซึ่งมีหลายโครงการที่มีการพัฒนาแตกหน่อต่อยอด กิจกรรมออกไปเพื่อบรรลุเป้าหมาย หรือวัตถุประสงค์มากยิ่งขึ้น ด้านที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารจัดการขององค์การบริหารส่วนตำบลภูหอ การให้บริการประชาชน มีการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดบริการและการเข้าถึงบริการของประชาชนทำให้สะดวกรวดเร็ว มีกลุ่มไลน์ติดต่อประสานงาน มีประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวไร้สาย เพื่อให้ประชาชนได้ความรู้ ข่าวสารบ้านเมือง และประชาสัมพันธ์โครงการที่องค์การบริหารส่วนตำบลภูหอได้จัดทำขึ้น อีกทั้งยังมีแบบฟอร์มการชำระภาษี ค่าธรรมเนียมผ่านระบบ QR Code เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงบริการได้ง่าย และทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านที่ 2 ชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลภูหอ และการตอบสนองต่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การจัดให้มีอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อำนวยความสะดวกในงานประเพณีต่างๆ จิตอาสาเฝ้าระวังช้างป่า จิตอาสาป้องกันภัยพิบัติ การจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ การดูแลสวนสาธารณะ องค์การบริหารส่วนตำบลภูหอ มีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้งโครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ในปีงบประมาณที่ผ่านมา ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ตามโครงสร้างพื้นฐานจำนวน 109 โครงการ ด้านที่ 3 ความโปร่งใส องค์การบริหารส่วนตำบลภูหอ มีแนวทางในการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งจากภายในและภายนอกหน่วยงาน สามารถเข้าถึงข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆ มีการสื่อสารและแสดงความรับผิดชอบ พร้อมรับการตรวจสอบ มีช่องทางรับเรื่องราวร้องทุกข์ และแสดงความคิดเห็น อีกทั้งยังมีภาคประชาชนเข้ามาเป็นคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบภารกิจต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลภูหอ ยังมีชมรมสตรองและคณะกรรมการพัฒนาตำบลภูหอ ซึ่งผู้บริหารท้องถิ่นร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานภายนอก เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันการทุจริต การมีส่วนร่วมของภาคประชาชน การมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน ขององค์การบริหารส่วนตำบลภูหอ มีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาท้องถิ่น มีคณะกรรมการดังนี้ คณะกรรมการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าตำบลภูหอ คณะกรรมการสภาเด็กและเยาวชนตำบลภูหอ คณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุตำบลภูหอ และคณะกรรมการพัฒนาตำบลภูหอ ประกอบไปด้วย คณะกรรมการพัฒนาตำบลภูหอ หมู่บ้านละ 16 คน ประกอบไปด้วย กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน 2 คน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลภูหอ 1 คน ตัวแทนจากอสม 3 คน ตัวแทนจากอปพร 2 คน ตัวแทนจากชมรมผู้สูงอายุ 2 คน คณะกรรมการหมู่บ้าน 2 คน และพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลภูหอ 3 คน มีหน้าที่ร่วมกันวางแผนพัฒนาตำบลภูหอ พิจารณาโครงการก่อนนำเข้าสู่การประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชน คอยประสานงานระหว่างหมู่บ้าน ด้านที่ 5 ความเสมอภาคและการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลภูหอ ได้มีกลไกในการจัดทรัพยากรทางสังคม เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างครอบคลุมและเสมอภาค โดยคำนึงถึงความแตกต่างของบุคคล เช่น อายุ เพศ ฐานะ สภาพร่างกาย และสถานะทางสังคม เพื่อให้แต่ละคนได้รับโอกาสและทรัพยากรที่เหมาะสม จึงขอยกตัวอย่างดังนี้ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตำบลภูหอ การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่า การส่งเสริมอาชีพอัตลักษณ์ตำบลภูหอ ฝ้ายตุ๋ยพันธุ์พื้นเมือง โครงการหนูน้อยฟันดีสีภูหอปีที่ 6 สามารถลดอัตราฟันผุในเด็กลดลงทุกปีอย่างเห็นได้ชัด โครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะเด็กก่อนวัยเรียน กิจกรรมจักรยานขาไถ บาลานซ์ไบค์
วันคนร่อนแร่ก็จะน้อยลงต้องลดลงมาเป็นเลย ที่อบต.ภูหออำเภอภูหลวงคุณชัยพจน์จุลพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานเปิดงานสร้างจิตสำนึกการจัดการจราจรขับขี่ปลอดภัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอำเภอภูหลวง เป็นการต่อยอดจากการจัดกิจกรรมจักรยานขาไถซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาทางสมองของเด็กและสอนให้เด็กมีน้ำใจนักกีฬาเคารพกฎกติกามารยาท หลังจากท่านผู้ว่ากล่าวเปิดงานเหล่านักกีฬาตัวน้อยจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง7ศูนย์ก็เดินเรียงแถวกันออกมาพร้อมลงแข่งจักรยานขาไถ โดยสวมหมวกกันน็อกก่อนแข่งเพื่อสร้างวินัยจราจร
เด็กเล็กต้นแบบตำบลภูหอ ได้พัฒนาศักยภาพเด็กอ่อนปฐมวัย ด้วยโปรแกรม 366 Q Kid และเพิ่มศักยภาพครูผู้สอนตามมาตรฐานสถาบันพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ เป็นตัวแทนภาคอีสานที่ได้รับมาตรฐานศูนย์เด็กเล็กต้นแบบ ซึ่งมีเครือข่ายเข้าร่วม 6 แห่ง 1 จุดเด่น ชมรมผู้สูงอายุ เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2558 โดยมีตัวแทนจากหมู่บ้านรวมทั้งหมด 30 คน มีการประชุมคณะกรรมการเพื่อวางแผนก่อนจัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุทุกวันที่ 10 ของเดือน โดยมีผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุทุกวันที่ 20 ของเดือน และมีกิจกรรมย่อยในวันพุธ ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานสนับสนุนเสริมสร้างสุขภาพ สสส และสำนักงานกองทุนหลักประกันสุขภาพพื้นที่ตำบลภูหอ องค์การบริหารส่วนตำบลภูหอ เป็นศูนย์ประสานงานด้านผู้สูงอายุ 1 ใน 11 แห่งของประเทศไทย ปัจจุบันมีนักเรียนผู้สูงอายุจำนวน 300 คน มีนวัตกรรมศูนย์ซ่อมสร้างกายอุปกรณ์ เช่น ไม้เท้า ไม้ค้ำยัน ทำให้สามารถลดงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุ และซ่อมแซมอุปกรณ์ให้กับผู้สูงอายุได้อย่างครบถ้วน จนนำไปสู่การรับรางวัลจากกรมกิจการผู้สูงอายุ และได้รับการคัดเลือกเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ด้านการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ จากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
สวัสดีครับ ผม นายมนูญบุตรนามครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูหอ ภายใต้การทำงานเพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการทำงาน เราเน้นหลักการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนครับ เราใช้กลไกในการพัฒนาหลัก 4+1 ซึ่งประกอบไปด้วยผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น หน่วยงานราชการในพื้นที่ ภาคประชาชนและศาสนาครับ เราบูรณาการร่วมกันโดย มีการวางแผนกลไกการทำงาน ร่วมกันจนทำให้เกิด โครงการที่เป็นจุดเด่นในระดับจังหวัดหลาย ๆ โครงการ ซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่น้อง ประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากครับ จุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ของพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทำให้เกิดความเป็นธรรมในพื้นที่ และเรายังใช้ทุนทางสังคมที่เรามี ร่วมกับ วัฒนธรรมประเพณีในพื้นที่ทำให้เกิดนวัตกรรม เกิดความรักความสามัคคี ของคนในชุมชน และทำให้พี่น้องประชาชนเกิดเป็นสังคมที่เอื้ออารีต่อกัน แบ่งปันซึ่งกันและกันทำให้พวกเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืนครับ